อย
นะครับผม เพลิง พรัญชัย
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
เป็นเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พรัญชัย
ก็อยู่ที่เดิมที่นครเนาะมีใครเป็นคู่ซ้อมบ้างตอนนี้
ก็มียอดมีเมฆมีเพื่อนเพื่อนพี่น้องๆในค่าย
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
19
สูงเท่าไหร่ครับ
164
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
57ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยครบเครื่อง
วันนี้เลยต้องมาเจอกับ ก้องสุรินทร์นะเคยต่อยเขาไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมันต่อยเขายังได้ดูยัง
ศึกษา
เขามวยสไตล์
มวยซ้ายบู๊
อ่ะวันนี้มาเจอก้องสุรินทร์วางเกมวางแผนไงดี
ก็รอดูบนเวทีครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ราชดำเนิน
วันนั้นต่อยกับใคร
เพชรสวนหลวง
ไปไงบ้าง
เสมอ
เสมอไปวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
116ครับ
116วันนี้ต่อย117เนาะเมื่อกี้ชั่งแล้วเป็นไงบ้าง
ก็เหลือ
จุดสามเองก็เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายหน่อย
ใช่
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับใครนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ก็คุมมา 4-5 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
50 ครั้งครับ
คนจังหวัด
กระบี่
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ ฝากช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมจะทำให้เต็มที่
วันนี้ขอโชคดีก่อนครับ